สวัสดีครับวันนี้ผมธงชัยไร่เทพครับพาท่านมาดูผลิตผลจากผลิตภัณฑ์นะครับไร่เทพดินเทพโล่เขียวนะครับนี่คือต้นมะนาวนะครับที่ผมทดลองนะทดสอบกับตัวเองดูครับผลิตผลนะ ผลมากมายใบ ใบดกนะครับนะช่อสวยนะมะนาวนะครับนี่ขนาดหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนหน้าแล้งที่อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ดูนะมาเป็นช่อมาเป็นพวง มาเป็นแบบเยอะมากนะฮะจริงๆแล้วมะนาวของผมต้นนี้กำลังจะเฉาแล้วนะกำลังจะเฉาจะเฉาตายแล้วนะครับผมก็ทดสอบเลยนะครับเพียงผลิตภัณฑ์นี้ครับ ไร่เทพหนึ่งซองนะหนึ่งซองผสมนี่หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดนะผสมหนึ่งขวดแล้วก็ ใช้ฝาเดียวนะครับแล้วก็ฉีดหนึ่งฟอกกี้นะ สี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งนะครับฉีดเต็มใบในช่วงที่มันยังไม่ออก ช่อนะครับยังไม่ต่อดอกต่อช่อนะครับนี่นะผลิตผลจากไร่เทพคุณภาพขั้นเทพครับ